เขาเรียกว่าใบการตั้งที่เขาเซ็นมาให้กับเผาไฟทิ้งจบเอกก็คือจบจากการเป็น ทีนี้เมื่อการกระทำทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเมื่อองค์กรใหญ่ของโลกก็ตามคำว่าสหประชาชาติเนี่ยแปลว่ารวมชาติแล้วดูแลผู้ไม่ให้กระทำความเลวปกป้องผู้ถูกกระทำ
ครับ
กลับกลายเป็นผู้กระทำเสียเอง แหมถ้าตายปุ๊บเกิดปั๊บเทศภาษาอังกฤษได้แม่มึงก็เจอดีนะ ไม่เหมือนมันเป็นไปไม่ได้
แหม
นะ
ผมชอบท่านมากครับ
เหมือนสหรัฐเคยได้ฟังอยู่เสมอว่าการสร้างปืนมาถ้าไม่สร้างปืนจะสร้างอะไรมาคือสร้างมาฆ่าเขาไอ้ไรจำเอ้ย สร้างมาฆ่าเขาอาจจะมาเคยได้ยินมันมีอยู่รัฐหนึ่งที่มันเป็นรัฐที่สร้างอาวุธสงครามจำเป็นต้องสร้างนี่เลย องค์กรสิทธิมนุษยชนที่จะต้องคุ้มครองดูแล อย่างนี้มันก็เข้าตำราพระเจ้าก็สองมาตรฐาน
ครับ
นะไม่มาตรฐานเดียวกันก็เรียกประเภทสร้างแล้วสร้างคนมาแล้วก็ฆ่าคน สร้างมาฆ่าพระเจ้าก็ไม่เข้าท่า
ครับ
แต่พระพุทธเจ้านี่สร้างมาไม่ได้ฆ่า สร้างมาให้เกิดมารับใช้กรรมและทำความดีให้ปรากฏให้หมดจดก็กลับไปไม่ต้องกลับมาเกิดจึงเรียกว่านิพพาน
ครับ
แต่ประเทศไทยเมืองไทยของเราเนี่ยถ้าเราไม่ล้างบางกันที่อาตมาอยากจะให้วันหวยออกนี่ ระเบิดแม่งกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ต้องกินแบ่งต่อไปดีไหมไม่คุณโยมในบอล
ดีครับดีครับอ่า
ไอ้พวกขายหวยไม่ใช่ตื่น
ครับ
ขณะนี้มันหลับไหลไปกับเงินยาจก
ครับ
นะสลอมมาเลยมาไอ้ยี่ปัวซาแปะมันจะได้กลับบ้าน นะไอ้ยี่ปัวซาแปะไอ้พวกนอนหลับกินเงินไอ้ยาจกเนี่ย
ดี ครับ
ทางนั้นอยากจะให้ทำโพว่าคนที่ซื้อหวยรวยที่สุดเท่าไหร่ก็คงจะเงินพันเงินหมื่นเงินล้านแม่ไม่ซื้อหรอกนะ
ครับ
ครับ
กินเงินยาจกนะแล้วก็การเมืองเนี่ยถ้าพัฒนาบ้านเมืองเรียกว่าการเมืองเพื่อสังคม
ครับ
ถ้าการเมืองเพื่อเอาทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นของตัวนี่เขาเรียกการเมืองไอ้แบบพวกครองท้องที่
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยไอ้โพไอ้ดุสิตมหาโพแม่งเคยทำโพไหมเนี่ย
ก็นั่นเลยครับ
ก็ไม่ทำไอ้ประเภทหลับทำโพที่แท้จริงที่เคยบอกอยู่เสมอว่าจะต้องประกอบไปยายแก่อายุ80จบต้องทำสี
ครับ
เด็กอายุ14ไปเรียนเอกก็ต้องว่าอย่างนี้ละเอียดนั่นคือทำโพแต่ว่านั่งทำโพในห้องแอมก็ตอแหลกันไปชั่วกันถูก
ใช่ครับ
นะดังนั้นที่อีหาลากมันไปภาคเหนือมันก็ไปรับน้ามันไม่ใช่ที่ไปแล้วนะ
ครับ
รับน้าเหรอครับ
อีจิ้งเละเนี่ยมันนา
ครับ
ทีนี้มันเกิดมาตอนนั้นมันโตขึ้นมาให้เรียกพี่เรียกพี่มันก็จึงไม่รู้อะไรปัจจุบันมันก็จึงไม่รู้
ครับ ครับ
ดังนั้นบ้านเมืองเรามันถึงความวิกฤตที่ไอ้ปอดมันจะสร้างกระทรวงน้ำแต่จะสร้างกระทรวงน้ำมันก็เขาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันก็อยู่ในน้ำเนื้ออันเดียวกันนะ
ครับ
แต่มันจะสร้างกระทรวงน้ำขึ้นมาอีกกระทรวงถ้ามันสร้างกระทรวงน้ำต่อไปประเทศไทยก็เป็นทะเลเลยเนี่ย
ครับ
ทะเลทรายไม่มีน้ำสังเกตดูจากกระทรวงต่างๆมันไม่ได้รักษาดูแลอะไรเลย
ครับ ครับ
เหมือนกระทรวงทรัพยากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงเนี่ยเมื่อ2 วันนี้เขามาจำเราแล้วเอาเด็กมาทิ้งข้างๆบ้านนายกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมให้เร็วตามนะไม่ใช่ความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
ดังนั้นก็ขอ ภาคใต้ก็ตามแต่ที่น่าสงสัยเมื่อเขาตายปุ๊บไอ้เหลิมบอกเยียวยา
ครับ
นี่ก็ฟันธงหรือว่าอะไรอ่ะในนั่นนะก็เรียก confirm รับรองได้เลย เขาเรียกมียี่ปัวซาแปะกัน 100% ไม่เป็นไปตามหลักธรรมชาติ นะ
ครับ
มาวันนี้มาดูเราช่องทีวีผัวเมียบอกให้พี่เลิกไอ้หัวหน้านะมันก็ไม่เลิกผมพอนุตางก็ตาย นี่นะความเป็นอย่างนั้นนะจริงเอาเขาฝากคนเขาเจริญพอ
ครับนมัสการครับ
มาครับมาครับ
ครับ ก็
องค์กรสิทธิ์อาจารย์อมราครับหลวงพ่อ
อมรา
อมรา
ที่เดินตามคุณอภิสิทธิ์นั่นนะครับ
เดินตามซอยแบบญี่ปุ่นเลยแหมผมยังจำได้เลย
ครับดุกดิกดุกดิกครับ
ไปร้อง เราไปร้องไปกับท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ศรีสุวงศ์โดนปิดสื่อพรรคประชาธิปัตย์
อืม
มันปิดทีวีผมเลย
อืม
โอ้ป่ะบอกตอนนั้นอยู่สุวรรณภูมิมันให้เจ้าของสุวรรณภูมิกระทืบผมเลย
อืม
เราก็มาไปหาองค์กรสิทธิ์โอ้ยมารับเองเลยโอ้คุณบรรณวิทย์นะครับก็ร้องให้ร้องคุณอภิสิทธิ์ ขอโทษนะคะ อีฉันไปขี้ก่อนไม่มาอีกเลย
เดินดุกดิกดุกดิกไปเลยใช่ไหมฮะ
ไปเลยไปขี้นี่เขาไม่ได้พูดนะครับผมคิดในใจว่าอย่างนั้นเองหายแล้วไม่มาอีกเลย
ครับ
นี่แหละครับอมราล่ะครับ
ครับ
แล้วก็ที่หลวงพ่อเพชรพูดถูกเลยครับเขาบอกคนจนเล่นหวย
ครับ
เป็นเรื่องของคนจนมอมเมาพี่น้องประชาชน
นี่ถือว่าเป็นความอำมหิตที่ทำให้คนต้องไปมืดบอดโดยใช้เลขทะเบียนตัวเองแล้วก็มาทำกระบวนการอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
โอ้ ปีนี้ผมซื้อ หวยครั้งเดียวจ้ะ
ครับ ถูกไหมครับ
ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองวันทอดกฐิน
ครับ
ทอดกฐินที่วัดบ้านเลอ
ทั่ว <laughs> ให้วัด
เหมาหมดเหมาหมดเลยคนมาขายเหมาหมดเลยโอ้โหกองไปเลยแจกทุกคนที่มา
ครับ ครับ
มันต้องถูกเนี่ยเพราะมันไล่เบอร์อันนั้น
เป็นเรื่อง
สำหรับสนุกสนุก
ครับ
แต่ว่าถ้าได้เลิกเคยซื้อไหมล่ะ
ผมไม่ได้ซื้อเลยครับ
ก็มันไม่มีโอกาสเลย
ครับ
โชคในการถูกมันน้อยเหลือเกินนะครับ
ครับ
โอ้โห ไม่ไหวครับ
แต่ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการมอมเมาของรัฐบาลซึ่งวันนี้กลายเป็นรัฐบาลพิทักษ์ทรราชไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่ท่านได้คุยได้แสดงความคิดเห็น และจบด้วยหลวงพ่อเพชร
ครับ
ก็จะเห็นว่าวันนี้คนเข้าใจตรงกันหมดแต่ว่าการจะไปเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลที่เป็นผู้นำติดลิบบิ้นและสร้างปัญหากับชาติบ้านเมืองเนี่ย จะทำยังไงกันดีครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจปัญหานี้หมดแล้ว
ก็ต้องร่วมมือกันนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้ทหารได้ตำรวจได้องค์กรอิสระได้หมดแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วงครับถ้าพ่อแม่พี่น้องรวมกันรักษาดินแดนไทยให้ได้เนี่ยนะครับเขาอยู่ไม่ได้ครับ
ครับงั้นช่วงท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องประชาชน คุณเมฆจะเชิญชวนยังไงครับวันที่16เชิญเลยครับ
ก็ต้องร่วมเป็นพลังกันหน่อยนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ใช่แต่จังหวัดระยอง ถ้าอันนี้เขาเกิดขึ้นได้เนี่ยรู้สึกว่าจะมาอีกหลายโรงเนี่ย
ครับ
เราต้องร่วมผนึกกำลังกันครับ ฝ่าฟัน และก็ต้องต่อสู้กันให้ได้ให้โรงงานนรกเนี้ยมันออกจากประเทศไทยไปเลยครับเพราะไม่ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยเนี่ยจะต้องตายกันอีกเท่าไหร่
ครับ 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 ซึ่งไม่ใช่ออกจากระยองแล้วไปตั้งที่อื่น
ไม่ใช่ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้อยู่ในประเทศไทยเลยครับ
ครับ
เพราะมันเกิดมลพิษ มหาศาลนะ
ครับคุณชายาครับ
ครับฮะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น <coughs> วาระซึ่ง ทุกคนเนี่ยนะฮะจะต้องช่วยกัน
ครับ
คือผมอยากจะยกคำพูดของนักการเมืองอังกฤษเมื่อสัก100 ปีเนี่ยท่านเอ็ดมุนอะไรผมก็จำนำ
เอ็ดมุนเบิร์ก
เอ็ดมุนเบิร์กนะฮะท่านบอกว่า ความชั่วเนี่ยนะฮะจะเอาชนะ ความดีได้ก็ต่อเมื่อคนดีเนี่ย ไม่ยอมทำอะไรเลย
ครับ
นะฮะความชั่วเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็เพราะคนดีนะไม่ใช่เพราะคนชั่วนะเพราะคนดีไม่ทำอะไรเพราะในสังคมเนี่ย
ครับ
ยังไงคนดีมันก็มีมากกว่าคนชั่วอยู่แล้วไม่งั้นเราคงนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเชิญคนดีมาร่วมกันจริงๆแล้วก็ทำภารกิจ
ครับและตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นมากนะเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย เขาคิดกันอย่างนี้ที่ผมเคยได้ยินเขา วันนั้นมีคนเนี่ยพูดผมฟัง เขาบอกเขาตั้งเป้าไว้20โรงงาน นะฮะ โรงงานนึงเขาได้500 ล้านเนี่ย20โรงงานก็คือหมื่นล้าน
ครับ
มันเป็นเงินมหาศาลซึ่งเขาจะได้เสียกัน
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงสังเกตเอ๊ะทำไมเขาผลักดันกันแรงๆไม่เกรงใจใครไม่เกรงกลัว ความใครทั้งสิ้นประชาชนจะเดือดร้อนกันไหนเขาไม่สนใจเพราะเขามองด้วยไอ้ก้อนหมื่นล้าน นะครับเพราะงั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้ไอ้มลภาวะเป็นพิษเนี่ย มันกระจายไปทั่วถึง กับคนทุกคนในเมืองไทยว่ามันจะไปสร้างไปทั่วเนี่ยนะฮะเราต้องช่วยกัน
ครับ
มาต่อต้านคัดค้าน แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยซึ่งผมเนี่ยอยากจะพูดนะฮะ สื่อไปยังพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้เนี่ยนะฮะ ผมพูดในฐานะผมเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อคนนะ ก็มีลูกทั้งลูกชายลูกสาวนะฮะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยซึ่งไปก่อความไม่สงบทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็เป็นลูกหลานของท่านนั่นแหละ ท่านต้องให้สตินะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันได้อะไร บางทีเด็กเนี่ยหรือคนเรามันทำถูกปลุกปั่นเฮเฮกันไปเนี่ยนะฮะเด็กเนี่ยปลุกปั่นง่าย แล้วเด็กก็ได้อะไร ได้อะไรจากผลที่ท่านมาต่อต้านหรือมาทำร้ายฆ่าคนเนี่ย ท่านได้อะไรมันเป็นสิ่งที่ท่านต้องการหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็ท่านต้องการอะไรกันแน่ และจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาแนะนำนั่นเนี่ยบอกจะแบ่งแยกดินแดน แบ่งแยกไปเพื่ออะไร ท่านคิดหรือเปล่า บางทีคนเราเนี่ยมัน รบกันด้วยความโมโหโกธานะทั้งที่ บางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่า รบกันโกรธกันเพราะอะไรสาเหตุมาจากไหน ยังไม่รู้เลยโกรธไว้ก่อน นะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะงั้นเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยดีที่สุดฮะท่านให้สติลูกหลานของท่านด้วย นะอันนี้ผมพูด
ครับ
ในฐานะที่พี่เป็นห่วงทุกคนนะว่าคนไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
นะฮะครับ ครับ
ท่าน
เรื่องโรงงานนรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ขอให้คนไทยทั้งประเทศ ได้ช่วยกัน เพราะไม่ใช่ลงจังหวัดระยองอย่างเดียว เดี๋ยวจะไปทุกจังหวัด
ครับ
ไปทุกจังหวัดแน่นอน และ จะนำความตายไปสู่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่ใช่ผมถามว่าปล่อง ที่มันขึ้นไปสูง 80 เมตรเขามีหน้าที่อะไร
90 เมตร
90 เมตรปล่องนี้มีหน้าที่ปล่อยไอเสีย
ครับ
ปล่องก็เท่ากับท่อไอเสียรถ
ครับใช่ฮะ
แล้วรถมันปล่อยไอดีเหรอถึงเรียกท่อไอเสีย
ครับ
คือปล่อยของเสียอยู่แล้ว แล้วมันขึ้นไปขนาดนี้ยิ่งขึ้นสูงยิ่งไปหลายจังหวัด อย่าอยู่นิ่งเฉยครับ ออกมาช่วยกัน และถ้าเราหยุด โรงงานนี้ได้ เราก็จะหยุดโรงงานถ่านได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เราได้ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาแล้ว ต่อต้าน โรงงานที่ปล่อยมลภาวะ
ครับ
เราชนะศึกที่นี่ เราก็จะสถาปนาเป็นองค์กรใหญ่ไปช่วยกันทุกๆจังหวัดเพราะแม่พี่น้องชาวระยองก็จะไปช่วยกับพวกท่าน
ครับ
อย่าให้เกิดในเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้น 6 โมงเช้าวันเสาร์เจอกันที่หน้าสถานทูตจีน และลุยไปถึงโรงงานนรก ที่ระยอง ทานอาหารกลางวันกันที่นั่นอยู่ลุยกันต่อถึงเย็น
ครับ
ครับ
อันนี้คือการรวมพลังที่สำคัญของประชาชน ขอบคุณท่านนายพลนะครับ
ครับ
ขอบคุณตัวแทนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันในการทำหน้าที่นะครับ ที่สุดแล้วคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้นหรือไม่อยู่ที่มือของท่านในการที่จะช่วยกัน รวมพลังคนไทยปกป้องแผ่นดิน และร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลก ย้อนรอยหลักเขต 73 ร่วมเป็นพยานโรงงานนรกและทำหน้าที่ในฐานะคนไทยวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ